นี่อยู่49,000ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ 49,000นะครับพี่น้อง
ประมาณ6 เดือนนี่แหละ
ประมาณ 6 เดือน F2 ทั้งหมดนะครับอยู่นี่
แม่นค่ะ F2 หมดค่ะ
F2 ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ 49,000นะครับเนาะ ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงแล้วก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอามาอีกแล้วนะครับเด้อผู้ใดรอคอยติดตามงัว ไม่จากคอกของเปียกฟาร์มนะครับมื้อนี้ทางแม่มุ้ยเพิ่นกะคัดมาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องครับกะสำหรับพี่น้องเกษตรกรนะครับคนงบหน่อยมื้อนี้แม่มุ้ยเพิ่นกะจัดมาให้เป็นพิเศษนะครับเนาะราคาเบาๆกับมีให้นะครับเด้อหรือผู้ใดอยากจะได้ใส่ใหญ่ๆ F1 หรือ F2 จังตัวนี้นะครับพี่น้องครับเด็ดทุกตัวครับพี่ดีครับงัวอยู่นี่พี่น้องครับน้ำเลี้ยงไม่ต้องพูดถึงเลยเกินมากนะครับพี่น้องน้ำเลี้ยงหลายนะครับพี่น้องอยู่นี่งัวก็เลยสิออกมางามสุขภาพดีสุดโตนะครับซึ่งของเปียกฟาร์มนะครับพี่น้องครับพิกัดกอยู่ที่บ้านเปลือยตำบลหนองโกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับเด้อเนี่ยมื้อนี้ก็มีทั้งเฟรมหน่อยเฟรมใหญ่ครับพี่น้องครับแล้วก็สำหรับพิเศษสุดๆผู้ใดอยากจะได้อยากจะชมนะครับพี่น้อง F2 ที่เป็น F2 รุ่นประเภทยานมใหม่นะครับพี่น้องครับหลายนะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหมูอยู่ข้างในคอกนั่นนะครับพี่น้องครับแล้วก็สำหรับผู้ที่เกษตรกรงบบ่ทันได้ถึงก็สามารถเบิ่งได้เพื่อ สร้างแรงกำลังใจให้เจ้าของได้นะครับพี่น้องครับว่า เฮาอยากจะได้งัวจังซี่นะครับเนาะเพิ่นผสมพอไดแน่นะครับพี่น้องครับลูกจังออกมางามเนี่ยมาเบิ่งกันนะครับพี่น้องทางหลังก็มีอีกนะครับด้วยจังไปเบิ่งกันนะครับเนาะก่อนอื่นก็จะไปทักทายกับทางคุณแม่หมวยกันครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีมาให้หลายปานใดครับแม่
ประมาณ10 กว่าโตนี่แหละค่ะ
10 กว่าโตนะครับก็จะคัดออกมาผู้ใดอยากจะได้รุ่นนี้นะครับเด้อ F ประเภท F2 ท้องใส่ตันๆนี่หลายนะครับพี่น้องครับพูนยืนอยู่พุ่นเอาตัวแรกที่ยืนอยู่ขนาดนี้แหละครับผมตัวนี้เบื้องเราเป็น F2
ค่ะ F2 ลูก KF31 ค่ะ
ลูก KF31
ได้16 เดือน
16 เดือนนะครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวสาวหรือผสมไปครับ
ผสมตรวจท้องเรียบร้อยแล้วค่ะได้ประมาณ12
ฮะ
เดือนแล้ว
อันนี้งัว16 เดือนตัวบักใหญ่เด้อครับ
16 17 เดือนเนาะ17 เดือน
16 17 เดือนแต่ว่าท้องแล้วเด้อพี่น้องครับอันนี้ตรวจท้องให้แล้วเรียบร้อยนะครับเนาะท้องวันนี้จังซี่นี่แม่ใส่พอไดครับ
ใส่น้องนมใส่บักหยังก็น้องนม บักเลดริเวอร์
โอเลนเลเวอร์นี่ใส่พอนอกนะครับพี่น้องครับเห็นแยกเพศพร้อมนะครับท้องพ่อนอกแยกเพศเลดริเวอร์นะครับพี่น้องครับนี่แหละเบิ้งเขากับเบิ้งไปน้ำพี่น้องได้ความรู้ไปน้ำเนาะว่าฟาร์มใหญ่ๆงามๆที่เพิ่นใส่พอนอกแยกเพศพุ่นเด้อส่งต่อถ่ายทอดพันธุกรรมให้มันงามกว่านี้นะครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวนี้สูงกันอาจจะ145บวกนะครับพี่น้องไปหา150พุ่นละตัวใหญ่อยู่เด้ครับสำหรับงัวสาวตัวนี้เนาะ นี่นะครับ ตัวนี้แม่เปิดป่ะครับนี่
ตัวนี้โชว์ซื่อๆค่ะ
โอ้โชว์สื่อๆนะครับพี่น้องครับโชว์สื่อๆนะครับเนาะ
ตัว
โชว์สื่อๆนะครับเนาะ
เมื่อบ้าน
งัวบานๆพนันละวาพี่น้องครับเอานี่แหละก็อยากบรรทุกก็อยากจะให้พี่น้องทุกคนมีแบบนี้นะครับเนาะนี่ นี่นะครับโชว์สื่อๆนะครับพี่น้องครับหรือผู้ใดอยากจะได้ก็ต้องลองโทรมาพูดคุยสอบถามเอานะครับได้เห็นว่าพันธุกรรมมันใหญ่มันงามนะครับเนาะ เบอร์โทรศัพท์ก็อยู่หน้าจอแล้ว 0935297874 เดี๋ยวผมจะให้เบิ้งอีกบ่แม่นหน่อยนะครับงัวใส่นี่พี่น้อง
จากตัวลูกสีว่าตัวพุ่นกับผสมเมื่อวานนี่ผสมตัวนี้ล่ะ
เพิ่งผสมไหม
เหลือแต่ตัวนี้ล่ะเอาผสม
บ่แม่นตัวนี้ของตัวใหญ่ก็ตัวเมื่อกี้อยู่ในข้างนอกอีกครับพี่น้อง
แม่นค่ะ ตัวพุ่นผสมเมื่อวานนี่
พูดมีแต่ใหญ่ๆเดี๋ยวสิพาเบิ้งหมูเปิดราคากันครับแม่จะเปิดจากตัวไหนครับผม
ตัว
เอาตัวมุมสุดเนาะ อันนี้เบิ้งแบบเป็นงัวท้องบ่ครับนี่
ท้องมือจะโตค่ะอันนี้ตัวนี้ก็แยกอันตัวนี้การใส่แยกเพศด้วยกันค่ะ
ตัวนี้ก็ใส่แยกเพศคือกันครับผมตัวนี้จุงได้บ่ครับผม
น้องหนุ่ม
เอาตัวนี้ออกมาจุงให้ข้างนอกเห็นชัดๆนะครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นมีใบมีหลอดนะครับได้ผลเอกสารเราหอบอยู่ที่มันโสนดแม่นั่น
โฉนดที่ดิน
<laughs> โสนดที่ดินนะครับ
<laughs> อย่าไปจำนอง
ตัวนี้เป็นงัวF1 นะครับพร้อมใบเป็นลูกของSK520 นะครับแม่ใหญ่ๆนี่เดี๋ยวพี่น้องครับเดี๋ยวจะให้เพิ่นเอาออกมาให้เบิ่งนะครับเนาะ เกิด 29 เดือนมกราคม 2018ค่อยๆเบิ่งไปเด้อครับพี่น้องครับงัวใหญ่เนาะครับเนาะบัดนี้ท้องแล้วกับอันดามัน DB 1/201 อันนี้คือรับประกันท้องแล้วก็ตรวจท้องเลยเด้อครับพี่น้องครับ ผสมวันที่ 18 พฤษภาคม 65 กำหนดคลอด 4 มีนา 66 เอ้าเห็นข้อมูลของงัวไปแล้วนะครับตัวนี้สูงใหญ่ยาวครับผมแล้วก็ส้นสูงนี่น่าจะแต่150ได้นะครับเป็นลูกที่ใดครับแม่ครับตัวนี้
เป็นลูกที่สองในท้องเนี่ยค่ะ
เป็นลูกที่2อยู่ในท้องนะครับเด้อ ลูกที่2อยู่ในท้องนะครับเนาะ นี่นะครับพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นเพิ่งจะขายไปเมื่อวานนี่ค่ะ
ลูกขายไปเท่าไหร่ไหม
ขายไป140,000ค่ะ
ลูกให้ลูกแสนครับพี่น้องครับให้ลูก140,000นะครับพี่น้องครับ
ไปสกลนครเมื่อวาน
ลูกน่าจะเป็น F2 ที่ขายไปนะครับพี่น้อง นี่นะครับเด้อบ่มีตำหนิเนาะแม่เนาะ
บ่ค่ะ
ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่99,000 บาทค่ะ
อันนี้ 99,000 อันนี้บ่ถึงแสนนะครับพี่น้องครับ นี่งัวเพิ่งออกคอกใหม่ก็อยากเข้าคอกคนจังน้อยพี่น้องครับนี่แหละงัวให้ลูก140,000นะครับพี่น้องครับลูกออกมาตัวนี้เป็นตัวแม่เนี่ยก็ F2 นะครับเด้อมูลค่าก็น่าจะได้แล้วก็น่าจะให้ลูกสวยงามนะครับดูฟลอยหางอย่างใหญ่นะครับพี่น้องนี่ นี่นะครับเด้อ พี่น้องที่เล่นงัวน้อยอยู่นะครับครับเบื้องไว้พี่น้องครับเพื่ออยากขยับขยายนะครับเนาะ เป็นกำลังใจให้ครับผมนมบ่มีติงตำหนิบ่มีนะครับเนาะ
ออกทางไหน
แล้วก็พวกวัคซีนทุกอย่างเพิ่นก็จัดการดูแลดีนะครับ
คอกแรกเอาไปคอก
นี่นะครับเด้อ
ขีดกำแพง
นี่นะครับเด้อเอานี่แหละครับผมเดินเข้าคอกไปเลยก็ได้ครับเอาผูกไว้ก่อน
ไปเข้าคอกเลย
ตัวใหญ่แล้วนะครับเนาะมันอยากเข้าคอกบ่แม่นหยังนี่ครับพี่น้องครับ
<laughs>
นี่นะครับเด้อตัวต่อไปครับแม่ครับ
ตัวนี้ค่ะ3 5 3 5 8
358นะครับเด้อพี่น้องครับตัวนี้หมายเลข358นะครับเนาะอันนี้เป็นงัวสาวน้อย F1 นะครับพี่น้องครับ358
ค่ะ
F1 อันนี้เป็นลูกของเจมส์บอนด์นะครับ007นะครับพี่น้องครับเกิดวันที่ 14 เดือนกันยาปี 2021 อันนี้ท่านได้ครบปีพี่น้องครับเดือนหน้าจังสิพ่อปี
ได้11 เดือน
F1 11 เดือนสูงกันที่135ได้เลยแล้วครับพี่น้องครับนี่พี่น้องเห็นว่าเดี๋ยว Boonchoo กะสิเบื้องทางนี่ให้นะครับเนาะ นี่รูปร่างหน้าตานะครับตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับแม่
อยู่ 49,000 ค่ะ
49,000นะครับเด้อกีบเล็บพวกนี้บ่มีปัญหานะครับเด้อ 49,000 ครับผม นี่นะครับเด้อเห็นชัดบ่ครับพี่น้อง สีทางนี้มันสิย้อนแสงจังหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตลอดออกไปให้พี่น้องเห็นสีนะครับเด้อ ได้ละทางนี้ นี่นะครับได้ 49,000 ครับพี่น้องครับ 49,000 ตัวใหญ่ตัวยาวโครงสร้างดีหัวสาวอ่อนๆอยู่ครับพี่น้องครับพวก ไข่แมงไก่และกระดูกอย่างยำกินได้ทั้งกระดูกครับพี่น้องรุ่นเนี่ย กะ สีใหญ่ไปอีกหลายครับพี่น้องครับเห็ดเขาให้เรียบร้อยรูปร่างหน้าตานะครับเนาะนี่ขีบเล็บบ่มีปัญหาวัคซีน lumpy skin อยู่นี่เพิ่นฉีดให้ครบทุกโตเลยเด้อพี่น้องครับปากเท่าป่วยมื้อนี้ก็ได้ นี่เด้อหายห่วงครับพี่น้องครับ นี่เด้อ 49,000 ต่อไปนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ้งใส่ใหญ่ๆตัวนี้นะครับสำหรับเกษตรกรคนเลี้ยงงัวท่านใดมีปัญหาเรื่องน้ำนมวัวไม่มาน้ำนมวัวแห้งน้ำนมมาหน่อยนะครับพี่น้องครับนี่ยาประสะน้ำนมวัวตราพระรามนะครับเด้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็จะช่วยเสริมสร้างน้ำนมวัวบำรุงน้ำนมวัว ควายนะครับพี่น้องซองละ45 บาทนะครับเด้อยาบำรุงครรภ์วัวสำหรับวัวตั้งท้องตั้งครรภ์นะครับเด้อตราพระรามอันนี้ก็45 บาทคือกันนะครับพี่น้องครับอันนี้เอาไปใส่ได้ บำรุงครรภ์วัวแล้วก็จะทำให้ลูกวัวในท้องแข็งแรงนะครับพี่น้องครับผลิตจากสมุนไพร 100% นะครับเด้อยาบำรุงกำลังควายทำให้ควายแข็งแรงกินหญ้าเก่งอันนี้ซองละ28 บาทนะครับเด้ออยากจะเสริมสร้างน้ำนมหมูเนาะครับพี่น้องนี่ก็ใช้ยาประสานน้ำนมหมูตราพระรามช่วยเสริมสร้างน้ำนมหมูนะครับบำรุงน้ำนมหมูซองละ22 บาทครับตัวนี้บำรุงหมูให้เจริญอาหารนะครับตัวนี้ก็ใส่ได้ซอง12 บาทครับพี่น้องครับนี่ผสมกับน้ำกินได้หลายครั้งครับแล้วก็ยาถ่ายพยาธิก็มีให้นะครับสำหรับบริษัทยาตราพระรามครับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับก็สามารถสั่งซื้อได้ที่นะครับพี่น้องครับเบอร์โทรศัพท์ 0858393333 หรือแฟนเพจ Facebook ยาตราพระรามนะครับหรือหาซื้อได้ที่ร้านขายยาสัตว์ทั่วไปหรืออุปกรณ์ทางการเกษตรนะครับพี่น้องครับ ตัวนี้บ่แน่ใจว่าเป็นงัวท้องบ่เด้อ
เป็นงัวท้องค่ะ
นะครับพี่น้องครับ งัว ตัวนี้นะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อเอาเดินทางนั้นลูกพี่น้องเห็นชัดบ่ผมบ่อยากถ่ายทางนั้นอยากให้มันไหลไปทางนี้เนาะตั้งแต่เห็นชัด ตัวนี้โครงสร้างสูงใหญ่มากนะครับพี่น้องครับตัวใหญ่มากนะครับเด้อ ท้องพ่อได้ครับแม่
ท้องแยกเพศนอกค่ะ
ท้องแยกเพศนอกครับกับรีแกนนะครับ111นะครับ ผสมวันที่3 พฤษภาคม 65กำหนดคลอดกับ19 กุมภาพันธ์ 66นะครับท้องพอนอกแยก
ค่ะ
เพศเนาะ
ค่ะ
บันนี้เป็น F1 นะครับพี่น้องครับตัวนี้เป็นลูกของSK433 นะครับเนาะเกิดวันที่2 พฤษภาคมปี 2020 นะครับเนาะ งวดกะอายุประมาณ2 ปีนะครับพี่น้องครับตัวนี้สูงเกือบ150นะครับพี่น้องครับใหญ่ยาวนะครับเนาะ พวงหางฟ้อยหางอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับ ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับ
อยู่ 160,000 บาทค่ะ
160,000นะครับอันนี้คือว่าโตใหญ่นะครับพี่น้องครับ ส้นสูงขนาดจะ150นะครับพี่น้องครับมันยืนพื้นต่ำๆซื่อๆนะครับเนาะ นี่โครงสร้างสูงใหญ่บ่ครับนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ เดี๋ยวผมจะให้เบื้องข้างนี่ชัดๆก่อนนะครับเด้อนี่มันจะได้เห็นสีชัดๆเนาะจะได้บ่ได้ย้อนแสงนะครับ F1 พร้อมใบแล้วก็ท้องพร้อมนะครับเนาะนี่ ตัวอย่างใหญ่นะครับพี่น้องครับนี่รูปร่างหน้าตาขอบหูดำบดนะครับพี่น้อง เขากับมีสำนั่นแหละพี่น้องครับนี่หน้าตาเด้อครับเด้อดูใกล้ๆไปเลยเล็บเหียนมาครับ ตำหนิไม่มีแผ่นหลังในค่อนข้างที่จะแตกจะกว้างนะครับเนาะ
น้อง
นี่นะครับเด้อให้เบิ้งแผ่นหลังคักๆเลย นี่นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูฝั่งนี้อันนี้คือว่าโตใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับจิ้มดำสนิทเลยค่อยๆเบิ้งไปนะครับเด้อเพราะว่าเป็นไอ้งัวใหญ่ครับผมผู้พี่น้องอยากได้เพิ่นก็อยากเบิ้งชัดๆนี่ด้านข้างด้านนี้ก็บ่ได้มีแป้วบ่ได้มีปานบ่ได้มีด่างนะครับพี่น้องครับ นี่นะครับเด้อ นี่ลึงยาวๆงามๆเลยพี่น้องเอาผู้ใดเห็นบ่ชัดตรงไหนก็จังมาเบิ้งตัวจริงอีกที่หนึ่งนะครับเนาะ นี่นะครับเด้อ ตัวต่อไปครับผมเป็น
ตัวนี้รอใบอยู่ค่ะ
396 F1 สถานะรอใบนะครับเนาะ
เป็นลูกทศพลค่ะ
ลูกทศพลนะครับพี่น้องครับกะ ส้นสูงนี่ก็130กว่า อายุถึงปีไปวุ้นะครับตัวนี้เนาะอายุถึงปีไปไหม
ประมาณปีหนึ่งค่ะ
ประมาณปีหนึ่งนะครับพี่น้องครับลูกทศพลเห็ดเขาให้แผลหายสนิทแล้วนะครับเนาะ นี่พี่น้องเห็นชัดบ่ครับมันย้อนแสงอีหลีเด้อพี่น้องเอา นี่ นะครับเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้ง ทางไทยนะครับพี่น้องครับทางพุ่นลุกไป นี่เด้ออยากให้เห็นทางนี้นะครับเนาะ นี่ตัวนี้แม่เปิดเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้อยู่59,000ค่ะ
59,000นะครับเด้อ59,000นะครับเนาะ59,000เอาอยากจะได้ก็มาเลือกมาชมเอาครับ59,000นะพี่น้อง396นะครับเด้อ
จะเข้าคอก
นี่นะครับเด้อ ต่อไปครับผมหมายเลข377นะครับพี่น้องตัวนี้ก็เป็นงัวสาว F1 คือกันบ่รู้ว่าได้ใบมาไปครับผม
ได้ใบมาแล้วค่ะ
ตัวนี้มีใบไห่ด้วยครับพี่น้องครับ ตัวนี้เป็นลูกKF31 นะครับพี่น้องครับ เกิดวันที่11 เดือนตุลาปี 2021กะเดือนตุลาจังสิครบปีนะครับตัวนี้สูงกว่า130ได้นะครับเนาะ นี่ด้านข้างตัวนี้นะครับเนาะ เฮ็ดเขาให้หายสนิทแล้วครับผม นี่อยากจะได้แบบนี้มาเอาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่49,000ค่ะ
49,000เด้อพี่น้องครับตัวนี้เอา49,000ก็มีให้พี่ให้น้องได้เลือกได้ชมนะครับสำหรับของเปียกฟาร์มนะครับงบหน่อยงบหลายก็มานี่ได้ครับพี่น้องครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับต่อรองได้ทุกตัวนะครับต่อรองเอาพี่น้องครับนี่อยากได้งัวงามเพิ่นเท่ากับต่อเอาพี่น้องครับ นี่เด้อ หมายเลข377ขอบหูดำนะครับพี่น้อง นี่ อ่ะนี่ต่อไปเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมูอยู่ในคอกนะครับพี่น้องเด้อเดี๋ยวเป็นพวก F2 ที่อยู่ทางในนะครับเนาะครับผม นี่นะครับพี่น้องครับบัดนี้ก็จะพามาเบิ่งหมู F2 ที่อยู่ในคอกนะครับเด้อ ซึ่งหมูที่จะเปิดราคาบ่แม่นหมูนี่นะครับเพราะว่าอยู่นี่เพิ่นขายไปแล้วหลายตัวเลยเด้ครับพี่น้องครับนี่จังไอ้หมูนี่ใส่นี่เท่าไหร่ครับแม่
อยู่นี่ประมาณแสนครับแสนนิดค่ะ
แสนกับ
รุ่นตัวแดงๆกับตัวเท้านี่อยู่69,000เนี่ยทางนอกที่ได้ขายแค่2ตัว
โอ้ตัวนี้สิเด็กกับตัวนี้เนาะ
แม่ค่ะแม่ค่ะตอนนี้เป็นลูกซีไว้ได้6 เดือนค่ะ
69,000นะครับพี่น้องลูกซีไว้6 เดือนตัวนี้แดงดีนะครับเด้อแต่ว่าไอ้มันอยู่ในห่มซื่อๆตัวนี้งัวเท่ากับ69,000
445
ตัวนี้ลูกพ่อใดนี่
ลูกซีไว้ค่ะ
ตัวนี้ลูกซีไว้นะครับพี่น้องครับเอ้าอยากจะได้ตัวนี้นะครับ
ตัวนี้ลูก520
ตัวนี้ลูก520เป็น F2 นะครับพี่น้องครับ แล้วก็หมู่หนึ่งที่เพิ่นไอ้อยู่ฟังพุ่นนะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิไรย่างเล่นๆไปนี่แหละครับให้เบิ้งบรรยากาศงัวน้อย
ค่ะ
F2 ของเปียกฟาร์มไปน้ำนะครับพี่น้อง นี่
นี่ค่ะคนสนใจตัวนี้ก็ขายอยู่เนี่ย
ถ้าผู้ใดสนใจนะครับเนาะเขามาเลือกมาชมมาเบิ่งเอาเด้อครับพี่น้องครับนี่มีแต่ตุ่มงามๆนะครับเด้อเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งหมู่ที่เพิ่นจะเปิดราคาอยู่ทาง ในพุ่นครับพี่น้องครับ แล้วก็แม่ลูกใครอยากได้มาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม นะครับ นี่เด้อ เดี๋ยว Boonchoo
ตัวนี้ก็ขายแล้ว
ขอ ตัวได้ขายแล้วแม่ตัวนี้
เนี่ย
ไอ้ก็ขายคือกันครับพี่น้องเอาหมูท่านนี่ขายอยู่ทางนี้เด้อครับพี่น้องเด้อจะพายางเขาไปเบิ่งอยู่ทางนี้นะครับเด้อ
นี่ละมูนี่
เดี๋ยว Boonchoo ขออนุญาตลอดเขานี่กันพี่น้องอึ๊บเอ้ยมาเล่นกับงัวน้อยอีกแล้วพี่น้อง
นี่เบอร์
นี่นะครับเดี๋ยวผมก็
2เบอร์429กันก็ได้ที่อะไร
เดี๋ยวหามุมไทยกันพี่น้องครับมันมืดๆอ๋อ429เนาะ
นี่ค่ะ
429นี่ เท่าใดแม่เปิดเท่าใดนี่
ตัวนี้อยู่49,000ค่ะ
ตัวนี้อยู่ที่ 49,000นะครับพี่น้องครับ
ได้ประมาณ 6 เดือนนี่แหละ
ประมาณ6 เดือน F2 ทั้งหมดนะครับอยู่นี่
แม่นค่ะ F2 มั้งค่ะ
F2 ทั้งหมดนะครับพี่น้องครับ 49,000นะครับเนาะ
ตัว429 49,000
ตัว 429นะครับพี่น้องครับวันนี้มีตัวใดอีกครับผม
ตัว
437
437เป็นลูกของ CY ค่ะ
437เป็นลูกของ CY พี่น้องเห็นชัดว่าครับผม เป็นลูก CY มุมนี้พอเห็นอยู่ครับตัวนี้
ค่ะ ตัวนี้อยู่79,000ค่ะ
79,000 F2 ลูก CY นะครับเด้อพี่น้องครับ 79,000 ตัวนี้จักเดือนเหรอครับแม่
ได้ประมาณ10 เดือนค่ะ
ประมาณ10 เดือนนะครับพี่น้องครับนี่แหละขอบหูรูปร่างหน้าตานะครับเนาะนี่กีบเล็บกับบ่มีปัญหานะครับพวงหางกับยาวอยู่พุ่นละลากดินพุ่นละครับผม นี่โดยประมาณอันนี้ล้นธรรมชาติหมดนี่
แม่นค่ะ
ตัวนี้ล้นธรรมชาตินะครับว่าได้เห็ดเขาครับพี่น้องครับอ๋อ นี่อยากจะได้นะครับเนาะ เงาหางเป็นยังไง F2 ลูกซีไว้ตัวนี้นี่แหละครับผม ผมพยายามติดท้ายให้พี่น้องเห็นชัดที่สุดนะครับด้วยเพราะว่าแสงมันเข้าข้างหน้า
ตัวผูกเชือกนั่นกับลูกซีไว้ค่ะ
ตัวนี้ลูกซีไว้คือกันขอบหูดำดีนะครับเด้อเนื้อหนังหนาตัวปุ
ค่ะ
นะครับเนาะ F2 ตัวนี้เท่าไหร่ครับแม่
ตัวนี้ยุบ89,000ค่ะ
89,000นะครับพี่น้องครับ
เบอร์4 4
438นะครับเนาะ
438ค่ะ
งนหน่อยมันแหลนตื่นบุญสู้ด้วยพี่น้องครับเดี๋ยว
ได้ประมาณ11 เดือนนี่นะคะ
ประมาณ11 เดือนนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวนี้ จอดกันลูกจอดกันเร็วนี่แหละ
อันนี้ลูก CY 096เนี่ย
ลูก CY09
อ้วนแล้วค่ะไงปะคักแล้ว
นี่นะครับเด้อ มี
ตัว443นี่อันนี้เป็นลูก
เอา 443ตัวนี้แดง
CY ค่ะ
ตัวนี้ก็ลูก CY เด้อครับพี่น้อง
ตัวนี้อยู่69,000
ตัวนี้69,000เด้อครับเด้อตัวนี้แดงดีบักคักเด้อครับพี่น้อง
ค่ะเพิ่งยานมกินอาหารเก่งแล้ว
ตัวนี้69,000ผึ่งยานมอัดอาหารเข้ากะสิอ้วนก็นี่พี่น้องครับนี่แหละ ซื้อตอนนี้มันหา60,000 70,000 80,000นี่แหละครับพี่น้องครับเพราะว่าใหญ่ขึ้นไปกะรุ่นสิผสมราคามันก็สิ ขึ้นไปอีกนะครับเนาะนี่เอามีงบเอาแต่ซ้ำนี่พี่น้องครับนี่
นี่แดงดีกว่าค่ะกันนะ
แดงดีสูงกว่า430เลยนะครับเด้อโดยประมาณนะครับเนาะ ตัวนี้แดงดีครับพูดครับผม นี่นะครับตัวดูสีไว้ใหญ่ๆเดี๋ยวจังเบิ่งอีกเด้อพี่น้องครับเห็นไม่ต้องชัดปานใดนะครับเนาะ ตัว438นะครับ438ตัวนี้งามนะครับนี่ลูกสีไว้ 82,000
ตัวนี้ 89,000
โอ้89,000เนาะครับเนาะ
ค่ะ
พี่น้องเห็นบ่เดี๋ยวเด้อเอาตัวใดอีกครับเนี่ย
นั่นนะคะเหลือตัวเดียวเนี่ย
เดี๋ยวตัวนี้มันบ่
ตัวนี้ว่าแม่ลูกKF31อะล่ะ
ตัวต้น
ตัว384เนี่ย
ตัวนี้384นะครับเด้อตัว
อยู่ 69,000ค่ะ
ข้องคอแดงๆ69,000เด้อครับพี่น้องครับ69,000นะครับนะผู้ใดเห็นว่าชัดมาเบิ่งเอาเด้อครับมาคัดมาเลือกเอาครับผมจอดกันลูกจอดกันจอดกันนี่สีแดงดีสุดโตนะครับเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมกว้างๆแผ่นหลังนะครับเนาะ ได้ละตัวใดล่ะ ตัวคุณ
ตัวที่สอง
416นี่เท่าไหร่กันไหม
อันนี้ก็69,000ค่ะ
อันนี้ก็69,000คือกันนะครับเด้อพี่น้อง นี่
มี79,000กับ89,000อยู่สองตัวมันก็คือ69,000หมดเลย
นี่นะครับตัว438ที่89,000พี่น้องครับเห็นชัดบ่นี่ตัว89,000ตัวใหญ่นะครับเด้อตัวนี้69,000ครับผม
ตัวนี้ใหญ่ครับแล้ว
นี่ตัวย่างใหญ่นะครับเอามาขัดมาเลือกเอาครับพี่น้องครับ พอเอาอยากจะได้ตัวใดมาเลือกมาชมเอาอีกที่หนึ่งครับผมนี่มีให้เลือกเยอะอยากได้ใส่หน่อยใส่ใหญ่มาครับพี่น้องครับนี่
ออกแล้ว
นี่นะครับเด้อเอามื้อนี้มีแค่นี้เห็นไหมครับเนี่ย
ค่ะมีเท่านี้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพูด